คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้หรือไม่ สตาร์ทรถไม่ติด ไฟไม่เข้า แบตเตอรี่รถยนต์หมด ในยามฉุกเฉินแบบนี้ แบตโทรศัพท์ก็ดันมาหมด ต้องตามหาคนมาช่วย หาช่างมาดู หาสายพ่วงแบตเตอรี่ แถมยังต้องหารถมาพ่วงแบตอีก เจอปัญหาแบบนี้ ถ้าเป็นคุณจะทำอย่างไร วันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ด้วย TTS Jumper Start ซึ่งเป็น Power Bank ไฟว์ in วัน ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพในแบบ ห้าในหนึ่งเดียว อันประกอบไปด้วยสายจัมป์แบตเตอรี่รถยนต์ที่มีความปลอดภัยสูง อีกทั้งยังสามารถเป็นอุปกรณ์จ่ายไฟสำรอง หรือแบตเตอรี่สำรองให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ครั้งแรกกับ TTS Jumper Start Power Bank สำหรับรถยนต์ที่ง่ายต่อการพกพา ที่สำคัญมีความปลอดภัยสูง ถ้าคุณกำลังมองหาอุปกรณ์จ่ายไฟสำรองดีๆสักตัวต้อง TTS Jumper Start ด้วยความจุสูงถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย มิลลิแอมป์และมี charger ยู เอส บี port ห้าโวลต์ สอง แอมป์ มีไฟ แอล อี ดี บอกกำลังไฟที่เหลืออยู่และมีสายชาร์จต่างๆมาให้อย่างครบถ้วน ด้วยน้ำหนักเพียง สี่ร้อยแปดสิบ กรัม และขนาดที่สามารถพกพาได้ง่าย และที่พิเศษกว่าอุปกรณ์จ่ายไฟสำรองรุ่นอื่นๆในท้องตลาด คือมีช่องพอร์ต สิบสอง โวลต์ สิบหก โวลต์ สิบเก้า โวลต์ ให้ได้เลือกใช้สำหรับชาร์จโน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต ชาร์จโทรศัพท์ได้หลากหลายยี่ห้อ เติมเต็มชีวิตสมาร์ทโฟนของคุณให้มีอายุการใช้งานได้นานขึ้นเมื่อเวลาฉุกเฉิน ชาร์จกล้องถ่ายรูป กล้องวิดีโอ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ รวมไปถึงมีไฟฉาย แอล อี ดี และไฟฉุกเฉิน แอล อี ดี สามารถส่องทางในยามฉุกเฉินที่มีน้ำหนักเบากระทัดรัดอีกด้วย และยังมีพอร์ตพิเศษ สิบสอง โวลต์ สามร้อย แอมป์ ที่สามารถ jump start รถยนต์ หรือยานพาหนะที่ใช้แบตเตอรี่อื่นๆได้อย่างง่ายสบายๆ ด้วยคุณภาพที่ได้รับมาตรฐาน รับประกันความทนทาน เหมาะอย่างยิ่งกับผู้ที่ต้องการแบตเตอรี่สำรองไว้ใช้ในรถยนต์ เพื่อในยามฉุกเฉิน คุณจึงไม่ต้องกังวลเวลาแบตเตอรี่รถยนต์หมดอีกต่อไป ไม่ต้องรอพ่วงแบตเตอรี่จากรถยนต์คันอื่นๆ ที่สำคัญสะดวกในการพกพาและง่ายต่อการใช้งาน เพียงแค่หนึ่งนาทีก็แล้วเสร็จ แม้แต่คุณผู้หญิงก็สามารถทำเองได้ ที่สำคัญมีประโยชน์สารพัดทั้ง jump start ยานพาหนะต่างๆที่ใช้แบตเตอรี่ ด้วย ห้า คุณสมบัติ สามารถรองรับการ jump start ประเภทเครื่องยนต์ได้ทั้งเบนซิน ดีเซล และไฮบริด สามารถใช้ jump start รถยนต์ได้มากกว่า ยี่สิบ ครั้ง ต่อการชาร์จเต็ม มีความปลอดภัยสูงด้วยระบบ Safety Microchip อัจฉริยะ ต่อจากนี้ไปคุณจะหมดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่หมด สตาร์ทไม่ติด อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือสมาร์ทโฟนดับในยามฉุกเฉิน เพียงแค่คุณมี ที ที เอส Jumper Start ก็จะสามารถทำให้คุณเดินทางไปในทุกๆที่ได้อย่างปลอดภัยและสะดวกสบาย ที ที เอส Jumper Start จากปกติราคา สามพันเก้าร้อย บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้เหลือเพียง สามพันห้าร้อย บาท พิเศษสุดๆ เพียงท่านสั่งซื้อ สอง เซตตอนนี้เหลือเพียง หกพัน บาท สนใจติดต่อสอบถาม โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด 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 ห้า สี่ สี่ แปด หรือ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด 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 ห้า สี่ สี่ เก้า